สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะพอดีคลิปตัดไปนะคะ เราระบายสีภาพแฟชั่น illustration กันใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อเลยนะคะ เป็นสีของเสาไม้นะคะ เสาไม้นะคะ เราจะระบายสีต่อเลยนะคะ ครูปูก็จะลงด้วยสีเหลืองนะคะ ผสมสีส้มนะคะ สีเหลืองกับสีส้มนะคะ เหลืองนี้นะคะ เหลืองผสมสีส้มนะคะ เข้าด้วยกัน เราก็จะระบายช่วงเสานะคะ เสาไม้นะคะ ระบายช่วงเสานะคะ นางแบบกำลังยืนเอามือวางเอาศอกวางบนเสานะคะ เราก็มาระบายสีเสาไม้กันนะคะ ผสมส้มเข้มลงไปนิดนึงนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมสีน้ำตาลแดงนะคะ ลงไปหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะได้สีแบบเสาไม้ขึ้นมานะคะ เราลงอีกเฉดหนึ่งนะคะ เป็นการยืนโพสท่าของนางแบบนะคะ เราก็ลองฝึกวาดดูนะคะ จากหนังสือนะคะ แฟชั่น วาดเป็นคนนางแบบจริงก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจนะคะ เสื้อผ้าและก็รูปร่างนะคะ การโพสท่านะคะ ครูปูก็แนะนำนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกจากการที่เราดูจากนิตยสารกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยค่อยมาฝึกวาดแบบสไตล์แบบไม่ไม่ต้องเหมือนจริงก็ได้นะคะ แต่ตอนแรกที่เราฝึกเราต้องเรียนรู้ก่อนนะคะว่าวิธีการวาดเสื้อผ้านะคะ ลงบนตัวหุ่นเป็นลักษณะยังไงนะคะสำหรับโครงร่างหุ่นแฟชั่นครูปูก็สอนไว้ในคลิปแรกๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูที่ครูปูได้ สอนไว้นะคะ ทุกคนจะได้มีหลักการในการร่างภาพหุ่นแฟชั่นนะคะ เมื่อเราร่างภาพหุ่นแฟชั่นได้สัดส่วนแล้วนะคะ เราก็จะสามารถวาดร่างภาพแบบโดยไม่ต้องใช้โครงร่างหุ่นเลยนะคะ แบบที่ครูร่างภาพเลยนะคะ ก็ดูจากเส้นรูปทรงของแบบเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องร่างภาพหุ่นก็ได้นะคะ แต่อาจจะใช้การกะช่วงอกเอวสะโพกให้ได้สัดส่วนนะคะ อันนี้ช่วงนี้สำคัญนะคะ สัดส่วนก็จะออกมาดีนะคะ ตรงนี้นะคะครูก็แนะนำนะคะ ให้ทุกคนลองฝึกนะคะ ฝึกวาดหุ่นแฟชั่นให้คล่องก่อนนะคะ กะสัดส่วนช่วงอกเอวสะโพกนะคะ ก็คือจนถึงเท้าเลยนะคะ เราก็จะได้สัดส่วนที่ถูกต้องสวยงามนะคะ ต่อไปเราก็มาเอ่อเพิ่มเติมช่วงขนสัตว์กันนะคะ แล้วก็อาจจะตวัดนะคะ ให้แหลมขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ครูก็จะใช้พู่กันนะคะ ตวัดปลายช่วงขนนะคะ ให้แบบฟูออกมาหน่อยนะคะ ช่วงขนสัตว์นะคะ ตวัดปลายพู่กันให้เส้นเรียวแหลมนะคะ ก็จะดูฟูนะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงข้อศอกนะคะ ผสมสี สีแดงนะคะ สีแดงเลือดนกนะคะ เราก็มาลงช่วงแสงเงานะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมช่วงที่เราต้องการเน้นนะคะ ให้เข้มนะคะ ช่วงขนสัตว์นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลงช่วงนิ้วกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงช่วงขนสัตว์นะคะ ออกไปนะคะ จะทำให้ดู ฟูขึ้นมานะคะ เราใช้สีน้ำตาล เอ่อ ขออภัยค่ะ สีแดง เลือดนกนะคะ ลง ซ้ำนะคะ ตรง ที่เราต้องการความเข้มของขนสัตว์นะคะ เหมือนฟูหนาช่วงไหนนะคะ เราก็เติมน้ำหนักลงไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อให้แบบ ดูหนาขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ลงเส้น ตวัดเส้นออกมานะคะ ส่วนกระโปรงนะคะ เราใช้สีน้ำตาล แดงนะคะ ลง ตัดเส้นเน้นช่วง รอยยับนะคะ รอยยับแล้วก็ ช่วง รอ เอ่อ ย้วยนะคะ ช่วงย้วยนะคะ ช่วงย้วย เราก็ลง เว้นขาไว้นิดนึงนะคะ เน้น ก็จะทำให้กระโปรง ดูย้วยนะคะ มีการตัดต่อนะคะ เน้นเส้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นเส้นขึ้นมา มีการตัดต่อ ลงช่วงกระกระเป๋านะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็มาเพิ่มช่วง แสงเงานะคะ แสงเงาช่วงขานะคะ เพิ่มเติมนะคะ เน้น ขึ้นมานะคะ เว้นช่วง ตรงกลางไว้นะคะ เพื่อให้ ขาดูกลมนะคะ เน้นด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็มา วาดช่วงเท้ากัน ช่วงเท้านะคะ พื้นจะเป็นแสงเงานะคะ ช่วงเท้าแล้วก็ สังเกตนะคะ นี้นะคะ เราก็เพิ่ม แสงเงานะคะ ช่วงพื้น สังเกต นะคะ ให้ ชัดเจนนะคะ เราก็จะได้ วาดออกมาได้ เอ่อ เข้าใจนะคะ เข้าใจในแบบนะคะ มีตัดต่อตรงช่วงนี้นะคะ คือตัดต่อนะคะ แล้วก็ลงเส้นตัดต่อนะคะ ส่วนช่วงแขนนะคะ เราจะมาใช้สีน้ำตาล เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ครูก็จะลงให้เข้มนะคะ ช่วงสะโพกนะคะ เพื่อให้ดูกลมนะคะ ดูกลมนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแสงเงานะคะ แสงเงา สังเกตรอยยับนะคะ ของกระโปรงนะคะ แล้วก็เสื้อ เราก็มาใส่แสงเงานะคะ เพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นช่วงรอยยับนะคะ นี่นะคะ เป็นสเวตเตอร์นะคะ ผ้ายืดนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่เส้นขนสัตว์นะคะ เพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงช่วงแขนนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วง นี้นะคะ เราก็ลงช่วงมือนะคะ นิ้วมือด้านในนะคะ ฝ่ามือด้านในนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปนะคะ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ครูปูระบายไว้นะคะ พอดีคลิปมันตัดไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ เราก็ลองสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ครูปูก็มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปแฟชั่นนะคะ สอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ แล้วก็สไตล์หลากหลายนะคะ เราก็ลองค้นหาเอกลักษณ์นะคะ สไตล์ที่เราชอบที่เป็นของเรานะคะ ลองฝึกนะคะ ดูว่าเราจะวาดหน้ายังไง จะวาดผมยังไงที่เป็นสไตล์ของเราเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ครูก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ